อ่ะคุณผู้ชมครับมีเรื่องบนรถเมล์กันอีกแล้วผู้โดยสารไปแจ้งตำรวจทะเลาะกับคนขับรถเมล์ปรากฏคนขับรถเมล์ขู่มีปืนด้วย พอแจ้งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนี่ฮะรถเมล์สายสี่สิบครับ ผู้เสียหายเนี่ยขอใช้นามสมมติชื่อคุณพงษ์บอกว่าตนเนี่ยนั่งรถปอสี่สิบอยู่มีผู้หญิงสูงอายุสองคนอายุประมาณสักแปดสิบปีจะลงจากป้ายจะลงจากรถปรากฏว่าพอกดออดจะลงรถ จำผิดป้าย
น้อย ท่านสวป
พอจำผิดป้ายก็เลยบอกคนขับไม่ลงป้ายนี้ขอไปลงป้ายหน้าเยาวราช
สืบสนบางกอกน้อย ส่วนท่านที่ไม่แต่งแบบ
พอไปถึงป้ายหน้าเยาวราชคนแก่สองคนจะลงปรากฏคนขับจอดกลางถนนเลย
หันหน้ามาคือท่านสวปบางกอกน้อยนะครับร่วม ที่กำลังวยี่สิบเบื้องต้นเนี่ย
คนแก่ไม่กล้าลงบอกจอดเข้าป้ายได้ไหมกลัวกลัว
เสพยาครับเสพยา
คนขับบอกลงไปเถอะ
แต่ในส่วนการขยายผลนั้นน่ะผมได้ฝากเบอร์ผู้เสียหาย
ตัวเองเนี่ยเห็นเหตุการณ์ก็เลยเดินเข้าไปพูด
ให้กับทางท่านสวปเพื่อเพื่อจะสอบถามผู้เสียหายในรายละเอียดต่อ
เดินเข้าไปบอกว่าจอดให้เขาหน่อยได้ไหมเข้าป้ายให้เขาหน่อยเขาแก่แล้วเขาแปดสิบกว่า
ท่านสวป สืบสนบางกอกน้อย
เลยหันมามีปากเสียงกันสรุปคนแก่ลงกลางถนนเลยฮะ
ส่วนท่านที่ไม่แต่งแบบ หันหน้ามาคือท่านสวปบางกอกน้อย
พอลงกลางถนนเสร็จปุ๊บ
ร่วม ส่วนที่กำลังวยี่สิบ
กระเป๋ารถเมล์พยายามจะเข้ามาถ่ายรูป
เบื้องต้นเนี่ย คนขับ เสพยาครับเสพยา
ผู้ที่ทะเลาะกันอยู่บนรถที่ชื่อคุณพงษ์เนี่ยนะฮะ
แต่ในส่วนการขยายผลนั้นน่ะผมได้ฝากเบอร์ผู้เสียหาย
ปรากฏว่ามีการชักปืนขึ้นมาบอกผมมีปืนนะเดี๋ยวยิงเลยคนขับบอกแบบนี้
ให้กับทางท่านสวปเพื่อเพื่อจะสอบถามผู้เสียหายในรายละเอียดต่อไป ท่านสวป
จากนั้นก็ก้มไปหาสิ่งของหลังเบาะคนขับตัวเองเลยตัดสินใจแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
สืบสนบางกอกน้อย ส่วนท่านที่ไม่แต่งแบบหันหน้ามาคือท่านสวปบางกอกน้อยนะครับ
มีเสียงตะโกนมาอีกบอกว่าแจ้งเลยแจ้งตำรวจเลยเดี๋ยวเจอกันป้อมหน้า
ร่วม ส่วนที่กำลังวยี่สิบ
คนขับแหมกล้าจริงๆนี่ฮะ
เบื้องต้นเนี่ย คนขับเนี่ยเสพยาครับเสพยา
มีผู้โดยสารอีกคนหนึ่งอยู่ตรงกลางรถตกอกตกใจตะโกนส่งเสียงโวยวายครับและพยายามจะวิ่งลงจากรถกลายเป็นเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น
แต่ในส่วนการขยายผลนั้นน่ะผมได้ฝากเบอร์ผู้เสียหาย ให้กับทางท่านสวปเพื่อเพื่อจะสอบถามผู้เสียหายในรายละเอียดต่อไป ท่านสวป
ต่อมาเหตุการณ์สงบนะฮะแต่ว่าลองดูในคลิปที่เขาแอบถ่ายมาเนี่ยฮะ
สืบสนบางกอกน้อย ส่วนท่านที่ไม่แต่งแบบหันหน้ามาคือท่านสวปบางกอกน้อย
เป็นบางช่วงบางตอนหลังจากที่ตำรวจมาถึงนะฮะ
นะครับ ท่านสวป สืบสนบางกอกน้อย ส่วนท่านที่ไม่แต่งแบบหันหน้ามาคือท่านสวปบางกอกน้อยนะครับร่วมส่วนที่กำลังวยี่สิบเบื้องต้นเนี่ย คนขับเนี่ยเสพยาครับเสพยาแต่ในส่วนการขยายผลนั้นน่ะผมได้ฝากเบอร์ผู้เสียหายให้กับทางท่านสวปเพื่อเพื่อจะสอบถามผู้เสียหายในรายละเอียดต่อไป ท่านสวป
ต่อมานะครับตำรวจสามารถควบคุมคนขับรถเมล์สายปอสายสี่สิบได้ที่ปากซอยพรานนกสิบครับจากการตรวจสอบปรากฏว่าทั้งคนขับทั้งกระเป๋ารถเมล์ยืนยันว่าไม่ใช่คู่กรณีนะครับ แต่เพิ่งจะเสพสารเสพติดเป็นกัญชาก่อนมาทำงาน เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวไปสน.บางกอกน้อยดำเนินคดีเป็นคดียาเสพติดกระเป๋ารถเมล์บอกว่าก่อนหน้าจะมาขับมันมีอีกคันนึง น่าจะเป็นคันนั้นหรือเปล่าทีมข่าวเดินทางไปที่สน.บางกอกน้อยเพื่อสอบถามความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจระบุว่าจะต้องให้ผู้เสียหายเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจก่อนจึงจะมีการดำเนินคดีได้ก็ปรากฏยังไม่ชัดเจนว่าไอ้ที่ไปควบคุมตัวคนขับมานั้น ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอผู้เสียหายมาชี้ตัวอะไรกันอีกทีนึง แต่คนขับนะ โดนคดียาเสพติดเสพกัญชามาแต่เจ้าตัวบอกไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเดี๋ยวตามต่อนะฮะเรื่องนี้ยังไม่แน่ชัดเลยเอ๊ะสรุปมีปืนมีอะไรหรือเปล่า จะชักมาข่มขู่คนอื่นเขากลางเมืองแบบ
ค่ะ